มากันที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับ คุณหนุ่มน้อยบอกว่าติดตามตั้งแต่วันแรกคนดู ยี่สิบ กว่าคนให้ถึงแสนเร็วๆครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืม
ที่อยู่ด้วยกันมานะครับ เริ่มต้นจากเรื่องราวของอากิระ นิชิโนะก่อนดีไหมโยนะครับข่าวข่าวมันไปถึงไหนแล้วทำไมลือกันจังเลย
ได้ครับ <laughs> ใช่ใช่คือที่ผ่านมาผมย้อนกลับไปเมื่อวานก่อนกระแสมาตั้งแต่เกมที่ บี จี เสมอเกมล่าสุดหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับหนองบัวพิชยะบูก็แน่นอนว่าพี่ง้วนทำเกมแรกแล้วก็ดูเหมือนว่ากระแสข่าวของโค้ชโดยเฉพาะโค้ชจากญี่ปุ่นช่วงนี้แรงจริงๆหลังจากที่อิชิอิทำผลงานตั้งแต่สมุทรปราการไปจนถึงบุรีรัมย์ได้ดีนิชิโนะกลายเป็นแคนดิเดตที่จะกลับเข้ามาคุมทีมสโมสรเมืองไทยมีข่าวแค่ว่ากลับมาคุมทีมในสโมสรเมืองไทยทำให้แฟนบอลเนี่ยเล็งไปที่ทีมมหาเศรษฐีใช้คำว่ามหาเศรษฐีเบอร์ต้นๆในเมืองไทยดีกว่าแน่นอนว่าบุรีรัมย์ บี จี การท่าเรือแบงคอกทีมเหล่านี้จ่ายได้อยู่
ครับ
สี่ห้า ทีมในเมืองไทยณเวลานี้นะพี่ปูแต่ว่าบุรีรัมย์เพิ่งเอาอิชิอิไปแบงคอกกับพี่แบนแบงคอกไม่ค่อยเปลี่ยนโค้ชสักเท่าไหร่เหลือแค่สองทีมก็คือ
ครับ
บี จี ที่เพิ่งประกาศว่าจะใช้พี่ง้วนสุรชัยจนจบฤดูกาลขณะที่การท่าเรืออาจจะดูเงียบๆสักนิดนึงไม่ค่อยมีข่าวกับนิชิโนะสักเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าวันนี้
ครับ อา
บี จี ก็ออกมาไม่ใช่ออกมาหรอกก็มีข่าวจากฝั่ง บี จี มาพี่ปูว่า
ครับ
มีโอกาสที่จะเป็นโค้ชญี่ปุ่นเหมือนกันเขาบอกเขาสนใจในแนวทางของการทำทีมของโค้ชญี่ปุ่นพอสมควรวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าแนวทางโค้ชของญี่ปุ่นเริ่มเข้าตากลับมาเริ่มเข้าตาสโมสรในเมืองไทยพอสมควรละหลังจากที่อิชิอิมากลับมาเบิกล่อง
อา ครับ อา ครับ
อืมครับเขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่อากิระ นิชิโนะแต่จะเป็นโค้ชญี่ปุ่นแน่นอนอืม
อืมๆ ครับ
เขาว่ากันอย่างนั้นในเดือนกุมภาพันธ์พี่ปูก็คือแต่อีกแมตช์หนึ่ง
อือฮึ อืม แล้วจะมีการเปิดตัวโค้ชญี่ปุ่น
อืม
ก็อย่างที่เราบอกอะนะครับที่เอ่อวันแรกที่
นั่น
บี จี ออกมาเปลี่ยนแปลงโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนแล้วก็ตั้งโค้ชง้วนเข้ามานะครับวันนี้โค้ชโอ่งยังยังกินเงินเดือน
ครับ
บี จี อยู่นะในฐานะพนักงานของบริษัทบางกอกกลาสนะครับ
ครับ
บี จี บอกว่าจะให้โค้ชง้วนคุมจนจบฤดูกาลซึ่งเราก็คุยกันว่าไม่น่าเป็นไปได้
<laughs>
นะฮะเพราะว่าหลายๆเรื่องนะครับด้วยด้วยสถานะของโค้ชง้วนเองเขาก็เป็นผู้อำนวยการกีฬานะครับแล้วก็ไม่ได้อยากจะมาแบกรับความกดดันตรงนี้อยู่แล้วด้วยแนวทางของ
ใช่ใช่
บี จี เองนะครับก็
ครับอืม
ยังไงก็ต้องมีมีโค้ชที่จะต้องคุมทีมในระยะยาวแต่ว่ามันก็ต้องบอกไปอย่างนั้นแหละว่าไม่ไม่ใช่บอกว่าโอ้ให้คุมทีมชั่วคราวก่อนเลยเขาบอกว่าจะให้จบคุณคุมจนจบฤดูกาลสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะเอ่อมาเรื่องของโค้ชญี่ปุ่นอย่างที่เทรนของฟุตบอลไทยตอนนี้มันกำลังเป็นแบบนั้นนะฮะอิชิต้องให้เครดิตเขานะว่าเขาสามารถเข้ามา
ครับ
ทำให้สโมสรในเมืองไทยเห็นว่าจริงๆนักเตะไทยก็เล่นในแบบญี่ปุ่นได้ ถ้า
อืม
มีการสอนอย่างถูกวิธี แล้วก็นักฟุตบอลสามารถที่จะตาทำตามที่เขาได้นะครับ อย่างอยู่สมุทรปราการเนี่ย เขาสามารถนำแนวทางของสไตล์ญี่ปุ่น การเล่น pressing นะครับ การ เอ่อที่จะพยายามต่อบอลกัน speed บอลที่เร็วนะฮะมีความฟิตทั้งเกมนะครับเขาทำสมุทรปราการได้เห็นละ แต่ทีนี้สมุทรปราการเนี่ยด้วยศักยภาพผู้เล่นนะครับ ด้วย squad ของทีมเนี่ยมันเล็กเกินไปนะครับพอมาทำบุรีรัมย์ เอาล่ะนะครับ ตอนแรกใครๆก็บอกว่าเอาใช่สิสมุทรปราการมันเด็กนี่ใช่ไหมสั่งอะไรก็ต้องทำแล้วก็ต้องวิ่งแบบนั้นนะฮะแต่พอมาทำบุรีรัมย์ปั๊บเนี่ยอาวุธที่เขาครบขึ้นนะครับซูเปอร์สตาร์มีอยู่เต็มทีมเลย
อืม ครับ
แต่ก็ยังสามารถเล่นในแนวทางที่เขาต้องการได้ที่ที่เรามองว่านี่คือสไตล์ฟุตบอลที่เอ่อมันเป็น modern football นะฮะ เขาทำบุรีรัมย์แบบนั้นได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อถือที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจึงเกิดขึ้นกับทีมอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นเทรนโค้ชญี่ปุ่นจึงมานะฮะอ่ะนี่จึงเป็นที่มาของว่าทำไม
ใช่
บี จี ถึงมองไปที่โค้ชญี่ปุ่น นะฮะ
ใช่ ก่อนหน้านี้เนี่ยแน่นอนว่าโค้ชของเชียงรายหรือว่าตอนหลังเนี่ยไปทำประจวบอย่างมาซามิทากิก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ย้อนกลับไปวาดะวิปู เคยเกือบจะพาชลบุรีประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังไม่เปรี้ยงช่วงหลัง เมืองไทยพอมีเม็ดเงินในการจ้างโค้ช ดูการเอานิชิโนะเข้ามาการเอาอิชิเข้ามาพี่ปูมันทำให้โค้ชญี่ปุ่นแล้วก็แนวทางการเล่นญี่ปุ่นช่วงหลังผมว่าค่อนข้างจะบูมแล้วก็คนไทยสนใจเจลีกเยอะขึ้นเพราะว่าเจอยู่อุ้มอยู่ไงพี่ปูแล้วก็มุ้ยไปและแนวทางมันก็ค่อนค่อนข้างในการสอดแทรกเข้ามาสมุทรปราการจริงๆผลแพ้ชนะของสมุทรปราการจริงๆ
ครับ ครับ
มันไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะพี่ปูแต่ผมมองว่าอิชิทำให้เด่นด้วยระบบการเล่นที่บางทีเขาแพ้แต่ว่าแฟนบอลประทับใจอ่ะเชื่อไหมว่าฤดูกาลที่แล้วสมุทรปราการบางทีก็แพ้บ้างชนะบ้างแต่แฟนบอลไม่ด่าอิชิเลยนะ
อืม ครับ อืม
บางทีอาจจะแพ้เยอะหน่อยแต่ว่าฟุตบอล
ครับ
entertain ฟุตบอลไม่ง่วง
อืม ครับ
ฟุตบอลนักเตะวิ่งจนถึงนาทีสุดท้าย
ฮะ
อืม
อ่ะนะฮะทีนี้มันก็แน่นอนว่า ถ้าจะมองหาโค้ชญี่ปุ่นนะครับ โค้ชที่ทุกคนจับตามองมากที่สุดนะครับเครดิตดีภาพลักษณ์ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็เคยเห็นฝีมือมันก็ต้องมองไปที่อากิระ นิชิโนะอันนี้ไม่ผิดเลยนะครับทุกเป้ามุ่งไปที่อากิระ
ถูกครับ
นิชิโนะนะครับแต่ประเด็นของอากิระ นิชิโนะเนี่ยมันมีอยู่หลายเรื่องพอสมควรวันนี้ผมโทรไปคุยกับเอเย่นรายหนึ่งนะครับนิชิโนะอาจจะไม่ใช่เป็น โค้ชหรือว่าผู้เล่นในสังกัดของเขาแต่เขาวิเคราะห์ให้ฟังอย่างนี้ฮะเขาบอกว่า นิชิโนะโอกาสมาเมืองไทยในช่วงเวลาเนี้ยยากมากๆเขาบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าอ่ะ
อืม
ข้อมูลจากทีมอย่างสมมติเป็นท่าเรือเนี่ยท่าเรือเนี่ยเขาบอกว่ายืนยันแล้วว่าจะจะให้โค้ชอุ๊ดทำไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาว่ากันเขาบอกอย่างนั้นนะฮะเพราะนั้นเหลือ
ครับ
บี จี ทีมเดียวนะครับ ทีนี้เขาก็มองว่า ค่าจ้างนิชิโนะนิชิโนะไม่ลดเลยโยลดน้อยมาก
อืม
นะครับ
ครับ
คือเงินเดือนเงินเดือนแข็งมาก ไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีทีมจะจ้างไปทำฟุตบอลหญิงนะโย
<laughs>
แต่ปรากฏว่ามันมันไม่จบ
ครับ
ดีลกันไม่ลงตัวดีลไม่จบนะครับรายได้ก็น่าจะน้อยด้วยนะครับเงินน่าจะน้อยแน่ๆแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนิชิโนะจะกลับมาเมืองไทยนะครับ
อืมอืม ครับ อืม
คือรายได้ที่เขาเคยได้รับจากทีมชาติเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ลดหย่อนไปเท่าไหร่ในมุมมองของเขามันอาจจะเป็นไปได้ว่าทำสโมสรเนี่ยจริงๆหนักกว่าทีมชาตินะโยเพราะมันทำทุกวัน
ต้องทำทุกวัน ต้องทำทุกวันถูกต้อง
เออเออฮะฮะอือฮึ
ใช่ครับ อืม
อ่ะ
คือคือประเด็นตรงนี้คือใช่เงินเยนนี่มันแข็งตัวนี่ก็ลำบากนะพี่ภูมิพอเรื่องเงินมันมันไม่ลดไม่ทอนเนี่ยมันเดินต่อใน
เรื่องเงินเดือน ใช่
step ที่สองลำบากเลยอ่ะ
ครับ อะฮะเพราะว่านิชิโนะเองเนี่ย
อืม
ก็ก็ต้องยอมรับนะครับว่าว่าเขาเป็นโค้ชอาชีพนะครับที่เขามองเรื่องเงินเป็นหลักเหมือนกันนะครับ ในครั้งหนึ่งที่เขาเคยมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยเนี่ย เขาก็เคยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อถ้าจะไม่ต้องจ้างประธานเทคนิคก็ได้นะฮะแล้วก็ให้เขาควบคุมอย่างนั้นก็ได้แล้วเอาเงินเดือนมารวมกัน
ครับ
<chuckles>
<laughs> จริงเหรอ โอ้โหอันนี้
อา
อันนี้โหดไป
<coughs>
คือคือพอ
อาๆอันนี้อันนี้หมายถึงว่าอย่างงี้ก่อนอืม
ครับผมผมว่าโหดไปนะถ้าถ้าแบบนี้เนี่ย
อา
แล้วพอ
อา
step แรกมันไม่ยอมลง step ที่สองมันก็ต่อกันไม่ได้แล้วบีจีก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันที่ตามข่าวที่เราออกมาถ้า
อืม ครับ อา ครับ
ผมว่าถ้านิชิโนะอย่างที่เมื่อวานผมพูดว่าถ้านิชิโนะเงินเดือนเกินล้าน
ครับ
ยังไงมาเมืองไทยไม่ได้ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
อืม
อะฮะอ่ะซึ่งเงินเดือนโค้ชในเมืองไทยเนี่ยตอนเนี้ยคนที่เงินเดือนสูงที่สุดเนี่ย ชื่ออิชิอินะครับโยหนึ่งล้านบาท
ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นอเล็กซานเดอร์กาม่านะครับพอกาม่าไม่อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นอิชิอินะครับที่เงินเดือนเบิ้ลจากสมุทรปราการเกือบเท่าตัวนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม สมุทรปราการ ครับ
ใครที่จะจ่ายใน rate ที่สูงกว่านี้ได้เนี่ยมันยากละขนาดบุรีรัมย์ยังจ้างอิชิประมาณล้านหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ
ครับ
เรื่องต่อมานะครับเขาบอกว่านิชิโนะเนี่ยนะครับ สำหรับฟุตบอลสมัยใหม่สโมสรในเมืองไทยที่เขาพิจารณากันเนี่ยนะครับถ้าจะให้คุ้มกับเงินเดือนล้านเก้าเขามองว่านิชิโนะเนี่ยเป็น เป็นโค้ชที่ อาวุโสเกินไปละ
อืมอืม
จะบอกว่า
หก
จะบอกว่าเอาไปแล้วก็ยังไงอยู่นะครับคือเขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยคือ Pro License ญี่ปุ่นมีมีเยอะมากหลายร้อยคนนะครับ ญี่ปุ่นแบ่งโค้ชเป็นสามเกรดในระดับ Pro License นะครับหรือว่า S License Senior License เนี่ยนะฮะ แบ่งออกเป็นสามเกรดเกรดหนึ่งก็คือโค้ชที่กำลังขึ้นนะครับเกรดที่สองคือโค้ชที่ อยู่ในมาตรฐานกำลังไปได้ดีอยู่ในช่วงของการทำงานอย่างเช่นอิชิอิหรืออะไรประมาณนี้นะฮะประมาณนี้
ครับ
นะครับเป็นโค้ชสมัยใหม่เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเกรดที่สามคือโค้ชที่ เริ่มจะ มา อ่า อายุเยอะเกินไปแล้วนะครับ เริ่มจะเอาละนะครับ
ครับ
นิชิโนะอยู่ในกลุ่มนั้น เพราะฉะนั้นมันจะมีโค้ชญี่ปุ่นอีกสองกลุ่มโยนะฮะ นั่นจึงเป็นเหตุเหตุผลที่ว่ามันเป็นเรื่องไม่ง่ายนะครับ
อืม
ที่จะเอานิชิโนะกลับมานะครับ แล้วก็ผลงานกับทีมชาติไทยเนี่ย ก็ไม่ได้พิสูจน์อะไรมากมายนะ
ใช่
อันนี้เป็นเหตุผลนะฮะ
ถูก ใช่ คือพอผลงานล่าสุดมันไม่ค่อยดี แล้วยังจะดึงเงินเดือนเท่าเดิม
ครับ
หรือว่าลดน้อยลงสักแสนสองแสน ผมว่ามันหนักไปพี่ปู
ครับ
แล้ว
อะฮะ
พอไปเปรียบเทียบกับอิชิอิแน่นอนว่าแต่ละสโมสรในการพูดคุยเงินเดือนของโค้ชในการอ่าต้องบอกว่าปากต่อปากพี่ปูเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอิชิอิเนี่ยประมาณล้านล้านต้นต้นล้านหนึ่งล้านสองอะไรประมาณนี้เนี่ยจะไปจ่ายอาอากิระนิชิโนะล้านแปดล้านเก้าแล้วก็ผลงานทีมชาติไทยล่าสุดมันไม่ดีเลยมันไม่มีตรรกะที่จะตอบโจทย์กันพี่ปู
ครับ อา อะฮะ
อันเนี้ย
คือในแง่ของโปรไฟล์ต้องยอมรับว่านิชิโนะเขาไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับ
อืม
เขาเคยไปฟุตบอลโลกกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มาเรตนั้นไง ไอ้จะมาดาว
ครับ
downsize ลงแบบเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องยาก ขณะที่อิชินะครับ อิชิมาเริ่มต้นที่เมืองไทยมันไม่ได้เยอะแยะมากมาย ห้าหกแสนบาทนะครับ แล้วพอขยับขึ้นเป็นล้านนึงเนี่ยมันก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็รู้จักนักฟุตบอลไทยดีด้วยนะครับ สำหรับอิชินะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทั้ง อ่า จากมุมมองของ อ่า บรรดาผู้สันทัดกรณีอย่างเช่น อ่า เหล่าเอเย่นหรือว่าคนที่คุ้นเคยนะครับกับทั้งสองสโมสรดี ต่างก็ยอมรับว่ามันน่าจะเป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับสำหรับกรณีของอากิระ นิชิโนะ ส่วนญี่ปุ่นไหมญี่ปุ่นแน่
อืม
บีจีบอกอย่างนั้นนะฮะว่ายังไงก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นแหละนะครับ แต่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นคนไหนเท่านั้นเองนะครับ บางคนบอกว่าเป็นโค้ชของ เอฟ ซี โตเกียวบ้างอะไรบ้าง คือญี่ปุ่นเนี่ยทรัพยากรโค้ชนี่เขามีเยอะมากเลยนะครับ
อืม
ไล่ดูนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ Pro License นะครับ A License B License C License เนี่ย หรือว่าแม้กระทั่ง Introduction เนี่ยนะฮะ เขามีในปริมาณที่มันเยอะมากๆ Pro License นี่ก็โอ้โหมีหลักหลายร้อยคนเลย ขณะที่ของเราเนี่ยเพิ่งจะมีหลักยังไม่ถึงร้อยคนเลยนะครับ
อืมอ่ะก็ต้องลองดูขณะที่ผมผมไปพูดคุยกับน้องในหลายคนนะพี่ปูหลังจากที่มาโน่โพกิ้งผมโยกไปอีกนิดนึงมาโน่โพกิ้งยังไม่เซ็นสัญญากับทีมชาติไทยต่อสัญญาไป
ครับ อ่ะ
มีโอกาสนะ
อืม
ในช่วงระยะเวลาก่อนที่จะจบฤดูกาลมาโน่อาจจะมาแวบๆเข้ามากับสโมสรในเมืองไทยนะพี่ปู
เฮ้ย จริงเหรอ?
เพราะทีมชาติมันนู่นปิดฤดูกาลนู่นนี่
อืม ๆ แหมจะไปเปิดประเด็นใหม่เลยนะเนี่ย
อืม
<chuckles>
<laughs> เขาว่ากันอย่างนั้น
คุณสันทวัฒน์บอกว่า เดาโค้ชใหม่ บี จี น่าจะสองคนนี้ หนึ่ง มาซากาสุ ซูซูกิ โค้ชจูบิโรอิวาตะที่กำลังจะหมดสัญญาสิ้นเดือนนี้ สอง ทาเกชิ โอกาดะ เจ้าของทีม เจ ทรี ดีกรีหรูพอๆกับนิชิโนะอืมขอขอบคุณข้อมูลมากๆเลยนะครับเป็นข้อมูลโค้ชจากญี่ปุ่นแต่ว่าเอาละนะครับตอนนี้เทรนของฟุตบอลไทยเนี่ยมันจะไปทางทางญี่ปุ่นละนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นโค้ชญี่ปุ่นมากขึ้นแน่ๆนะครับในวงการฟุตบอลไทยนะครับอาจจะเริ่มต้นด้วยที่
อืม
บี จี ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามัน work เนี่ยผมเชื่อว่าทีมอื่นๆคือไปหาโค้ชญี่ปุ่นตอนนี้มันหาไม่ยากโยนะครับด้วยจำนวน
ครับ อืม
ด้วยทรัพยากรของโค้ชที่มันอยู่ในระดับ pro license มันเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเล็งดูดีๆใครที่หมดสัญญาแนวทางโอเคราคาโอเคเนี่ยมันเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าเอายี่ห้อญี่ปุ่นมาเนี่ยยังไงเนี่ยสิ่งที่ได้แน่ๆก็คือรูปแบบวิธีการมันเหมือนกันหมดเลยโย
ครับ
โค้ชทุกคนของญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ว่าต้องดูอย่างหนึ่งนะพี่ปูโค้ชบางทีทัศนคติแนวทาง
ครับ
และก็นิสัยใจคอบางคนเข้มนี่เข้มจัดๆเลยนะเหมือนกับที่นิชิโนะที่บอกว่าโอ้โหใครเข้าไปในแคมป์ใคร
อ่า ครับ
บางทีก็ต้องโทรฟ้องนายกโทรฟ้องประธานสโมสรถ้าถ้าแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเข้มไปแล้วก็ถ้าไม่มีลูกยืดหยุ่นเนี่ยอยู่ในเมืองไทยเหนื่อยนะแต่ว่าอิชิอิเนี่ย
อ่า
ลูกล่อลูกชนหรือว่า อ่าทัศนคติหรือว่านิสัยใจคอเขาเป็นคนใจดี อย่างแรกก่อน
อ่า
หลายคนมองข้างสนามเขาไม่ค่อยยิ้มแต่ว่าพอพอออกมานอกสนามผมว่าเขาเป็นคนที่
ยิ้มแย้ม อ่า
friendly มากๆนะสำหรับอิชิอิ
อืม
อืม
อ่ะคุณหนุ่มน้อยบอกว่านิชิโนะเล่นบอลทรงญี่ปุ่นโบราณแล้วคิดช้าทำช้าอิชิเป็นบอลสมัยใหม่เล่นเร็วทำเร็วเออ อันเนี้ย ก็เป็นเป็นอันหนึ่งที่ผมบอกว่าเขาวิเคราะห์กันว่าคือวันนี้เนี่ยในญี่ปุ่นเองเนี่ย อ่านิชิโนะก็เริ่มจะเอาไปแล้วนะครับ
อืมอืม
มันกลายเป็นเทรนของโค้ชรุ่นใหม่ๆที่อาจจะอย่างที่ท่านที่บอกว่าคิดเร็วทำเร็วนะฮะ
ครับอืมอืม
อ่ะ นิชิโนะดูแล้วไม่ค่อยยืดหยุ่นบุคลิกสู้อิชิไม่ได้อ่ะคุณโพลันนะครับ คุณเฮแมนบอกว่าอะไรที่เป็นญี่ปุ่นผมชอบหมดไม่ว่าจะเป็นหนังญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นการ์ตูนญี่ปุ่นกระป๋องญี่ปุ่นนะฮะล่าสุดเนี่ย
อืม <laughs> ใช่
นักว่ายน้ำญี่ปุ่นโย
ครับ
เห็นป่ะ
อ่าอ่าอ่าครับ
ไปเล่นหนังผู้ใหญ่ซะแล้ว
อืม ผมว่าไม่เห็นแต่อ่านแต่ข่าวพี่ปูแต่ยังหาดูไม่เจอ <laughs> อีก
อ๋อยังหาดูไม่เจอนะอ่าฮะ
ใช่อีกอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะพี่ปูในช่วงที่อิชิมาทำทีมอ่าไม่ใช่ในช่วงที่อากิระ
อ่า
นิชิโนะมาทำทีมชาติไทยพี่ปูดูนะว่าสื่อมวลชนกับทีมชาติไทยดูห่างเหินไหมดูห่างเหินกันนะแทบจะไม่ได้พูดคุยกับอากิระ
ใช่ ใช่ใช่
นิชิโนะนอกจากสัมภาษณ์สิบนาทีสิบห้านาทีแล้วจบแยกทางกันไปบางทีก็เห็นสตาฟโค้ชมาสัมภาษณ์บ้างอะไรประมาณนี้เนี่ยซึ่ง
ครับ
ระยะห่างของ โค้ชกับสื่อมวลชนหรือว่าระยะห่างของนักเตะ กับสื่อมวลชนเนี่ยบางทีเนี่ย มันทำให้ หลายๆอย่างเนี่ยมัน
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรพี่ปูมันตึงเครียดนะ บางทีนักเตะเจ็บหรือนักเตะอะไรบางทีแทบจะไม่รู้เลยนะ
อ่า อ่าใช่
อืมข่าวเงียบมากในช่วงนิชิโนะ
คุณเค คุณเคทีบอกว่าลุงโนะดื้อหรือเปล่าเจ้าของทีมคนไทยชอบโค้ชที่ยอมอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะโย อ เวลาที่เขาจะจ้างใครมาเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาก็ต้องไปสืบเสาะนะครับ ว่าบุคลิก character เป็นยังไงนะครับ อย่างเรื่องนิชิโนะที่ผมเล่าให้ฟังอะนะครับ นิชิโนะยืนยันเลยนะครับ ว่าห้ามใครมายุ่งกับทีมนะนะครับ
ครับ
เอ่อ คนอื่นๆประธานเทคนิคโค้ชเฮงเป็นคนเอามานะนิชิโนะแต่พอถึงเวลาทำงานแล้วนิชิโนะบอกว่าอย่าให้เฮงซังเข้ามายุ่งนะอันนี้ผมยืนยันยืนยันเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> อืม
พอ บี จี ได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยดื้อไม่ดื้อไม่รู้อ่ะแต่ว่าได้ฟังแบบนี้ก็คงจะรู้ <laughs> ว่าเป็นยังไงนะฮะอ่ะก็อะไรก็เป็นเป็นเรื่องที่ว่าแล้วแต่เลือกแล้วกันนะครับถ้าบางคนบอกว่าเอ้ย
อืม
ให้สิทธิ์เลยไม่ยุ่งเลยนะครับอันนั้นก็อาจจะจะคุยกันต่อไปได้นะครับอ่ะนิชิโนะกับอิชิอิใครฝีมือดีกว่ากันครับสไตล์ต่างกันไหมในการทำทีมอ่ะอีกท่านหนึ่งบอกว่าเอ่อนิชิโนะเนี่ยไม่ค่อย coaching เท่าไหร่อ่ะคุณโนเนมเขาบอกนิชิโนะไม่เน้น coaching เน้นจินตนาการซึ่งมันไม่เข้ากับสไตล์คนไทยอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับนิชิโนะอันหนึ่งนะว่าไอการ coaching เนี่ย
ครับ
ในช่วงที่มาทำทีมชาติเนี่ยมัน coaching ไม่ได้โยมันไม่มีเวลาไม่มีเวลาอันนั้นเป็นประกอบร่างเลยนะครับ
ใช่ ใช่ คือแนวทางของนิชิโนะเป็นแนวทางที่ที่ผมเคยบอกว่าเป็นแนวทางที่อยากให้ซ้อมไม่เยอะมาก แต่ว่าเน้นความกระหายเน้นความสดของนักเตะ
อ่า
บางทีมีเวลาหนึ่งอาทิตย์นิชิโนะเลือกที่จะปล่อยนักเตะให้หลังจากที่เสร็จสิ้นจากภารกิจสโมสร ปล่อยพัก สองสาม วัน แล้วค่อยมาซ้อม
ครับ
ซ้อมสัก สองสาม วันแล้วก็ขึ้นเครื่อง แต่นักเตะอาแต่โค้ชหลายๆคน พอเก็บเข้าของออกจากแคมป์สโมสรเข้าแคมป์ทีมชาติเลย เพื่อมาเก็บตัวที่ในแคมป์ทีมชาติ แล้วก็ซ้อมต่อแล้วก็ขึ้นเครื่อง ขณะที่นิชิโนะบอกว่าพักก่อนพักได้ และเดี๋ยวค่อยกลับมาเข้าแคมป์ซึ่งมันต่างกันพอสมควร
อืม มีนักฟุตบอลคนหนึ่งระดับที่ดังมาก <laughs> มากอะนะในประเทศไทยอะเล่าให้ผมฟังบอกว่าตอนช่วงที่นิชิโนะเป็นโค้ชทีมชาติเนี่ยคือนิชิโนะไม่ได้ไม่ได้เน้น
ครับ
coaching เลยคือในการฝึกซ้อมเนี่ยไม่ได้สอนวิธีการเล่นแบบนั้นเออแต่ในการลงไปเล่นเนี่ยต้องการให้เล่นแบบนั้นโอเคนิชิโนะอาจจะไม่ได้ผิดในแง่นี้ตอนทำทีมชาตินะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดว่านักฟุตบอลไทยรู้อยู่แล้วว่าจะทำอย่างไรพอถึงเกมเนี่ยเขาต้องการให้เป็นแบบนั้นแต่นักฟุตบอลคนนี้ก็บอกว่าพี่ถ้ามันในในการซ้อมเนี่ยไม่ได้ทำมาเนี่ยพอลงไปเล่นเนี่ยมันทำแบบนั้นมันทำไม่ได้เอออันนี้คือเรื่องนึง
อืม ครับ อืม อ่า
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็จะบอกว่ามันเป็นเพราะว่าทีมชาติมันมีเวลาน้อยแต่ถ้าทำสโมสรอาจจะรูปแบบนึงถูกไหมคือโค้ชชิ่งกันเต็มที่ถึงเวลาเอาไปใช้แบบนั้นนะฮะอ่ะ
ใช่ ครับอืม
คุณทิวพลบอกว่าแลก
ก็ไม่ละ ครับ
อืมอ่ะโยนต่อเลย
เอาเลยพี่พี่ปัวเอาเลยเอาเลยครับ
ที่เขาบอกว่าแลกกันดีที่สุดพี่เราส่งนักบอลเขาส่งโค้ชมาเป็นฝันของผมเลยเราส่งนักบอลไปแล้วเขาส่งโค้ชมาเออ
อืม <chuckles>
คุณคุณนิชินะบอกว่าเขานึกว่าสโมสรสอนแล้วใช่นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับเพราะว่าสโมสรเราในเมืองไทยเนี่ยมีโค้ชไทยโค้ชสเปนโค้ชเกาหลีไอ้โค้ชบราซิลสารพัดโค้ชนะครับแล้ววิธีการก็มันแตกต่างกันโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็แตกต่างกัน
อืม
academy แต่ละ academy ก็แตกต่างกันแต่แล้วพอไปถึงเวลาปั๊บนิชิโนะก็บอกว่าอ้าวเล่นแบบนี้นะครับอย่างคุณบ๊อกบอกว่าอาจารย์มีจินตนาการสูงมากคือเขาคุ้นเคยอ่ะกับวิธีการของของญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะถูกสอน pattern เดียวกันมาหมดเลยนะครับตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโค้ชเข้าไปไปไปทำทีมชาติเนี่ยมันแค่ไปปรับแท็กติกปรับวิธีการทำความเข้าใจกันนิดหน่อย
อืม
โดยที่ไม่ต้องไป coaching มากแต่ของเราเนี่ยแมตช์ทีมชาติเจ็ดวันเนี่ยเราแทบจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่เลยนะเดี๋ยวนี้มันดีอย่างเดียวตรงที่ว่ามันมีแรงมานะฮะเพราะว่าฟุตบอลลีกมันเตะกันต่อเนื่องนะครับแต่ว่าด้วยวิธีการเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ
อืม ถูกถูก อืม
พอเป็นมาโน่เข้ามาทำทีมชาติเนี่ยมาโน่ถึงบอกว่าเอ้าผสมเลยนะฮะหยิบจุดเด่นมาผสมเอา
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้
คือ
นิชิโน่วางกรอบเอาไว้เลยนะฮะต้องเล่นแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้มันไม่ไม่ได้ฝึกมา
ใช่ครับ ใช่หลายๆครั้งพี่ปูในทัวร์นาเมนต์อย่างทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ เอ เอฟ เอฟ เนี่ยหลายๆครั้งจะเป็นในช่วงเดือนธันวาที่ปิดฤดูกาลพอดี นักเตะกรอบมากนะพี่ปู
ครับ
เพราะว่าเล่นกันมาทั้งปีแล้วขณะที่ปีนี้เนี่ย
อ่า อืม
มันพักเล็กแรกพอดีไงนักเตะยังสดนักเตะยังมีแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บ
ครับ
ผมว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มันทำให้
ครับ
อ่าโค้ชของไทยเนี่ยทำให้มาโน่เนี่ยจับตัวง่ายแล้วนักเตะฟิตมาก
อืม
อืม
คุณเปาเขาบอกว่าอาจารย์นิชิโนะเนี่ย เหมาะเขียนตำราขายอันนี้ใช่เลยนะครับวันนี้เนี่ยผู้รู้คนหนึ่งก็บอกผมบอกว่า จริงๆตำแหน่งของนิชิโนะเนี่ยควรจะขยับไปเป็น director นะฮะหรือให้ผู้อำนวยการสโมสรผู้อำนวยการทีมชาติอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม
ที่อาจจะมองภาพใหญ่ๆหน่อยแต่ว่าถ้าจะลงสนามมาเนี่ยในวัยหกสิบกว่ากับฟุตบอลที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่านิชิโนะเนี่ยไม่เหมาะกับกับค่าเหนื่อยขนาดนี้แล้วกลับมาทำทีมสโมสรในเมืองไทยเขามองอย่างนี้นะฮะ